สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับศิลปะกับคุณครูจูนกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปร่างแล้วก็รูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ ความหมายแล้วก็ความแตกต่างของรูปร่างแล้วก็รูปทรงเรขาคณิตกันนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจูนจะยกตัวอย่างนะคะ นี่คือรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ที่เรียกว่าทรงกลม แล้วก็นี่ก็คือรูปทรงกระบอกค่ะ และอันนี้นะคะก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยม และนี่ค่ะก็คือรูปทรงกรวยค่ะ ซึ่งรูปทรงนะคะก็จะมีลักษณะเป็น3มิติค่ะ ก็จะมีด้านกว้างนะคะ ด้านยาว มีความหนา มีความลึก มีน้ำหนักนะคะ สามารถที่จะจับต้องได้ค่ะ ซึ่งรูปทรงนี้นะคะก็เกิดมาจากรูปร่างนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูจูนจะมาพิสูจน์ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าด้านในนี้มีรูปร่างอะไรซ่อนอยู่บ้างในรูปทรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีรูปร่างอะไรบ้าง เราจะมาทำการผ่าดูเลยนะคะว่าข้างในนะคะซ่อนรูปร่างอะไรไว้บ้างค่ะคุณครูจูนก็จะทำการผ่าลงไปเลยนะคะ รูปทรงที่คุณครูจูนจะทำการผ่านะคะ ก็คือรูปทรงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ารูปทรงกลมจะออกมาเป็นรูปอะไร เด็กๆเห็นไหมคะว่าทรงกลมจะซ่อนรูปวงกลมไว้ด้านในเห็นไหมคะ นี่เลยเนาะก็จะได้รูปวงกลมแบบนี้อยู่ด้านในนะคะ เราจะมาดูนะคะรูปต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าทรงกระบอกนะคะ ก็เหมือนกับกระป๋องน้ำนะคะ หรือทรงที่มันเป็นไม้ไผ่อะไรแบบนี้นะคะ เราจะมาทำการผ่าดูเลยนะคะว่าข้างในจะเป็นรูปอะไร เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย นี่เลยออกมาเป็นรูปนี้ นี่ เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ทรงกระบอกต่อไปนะคะ รูปนี้นี่เรียกว่ารูปทรงกรวยนะคะ ทรงกรวยเรามาดูซิว่าข้างในนะคะ ซ่อนรูปร่างอะไรไว้ เรามาทำการผ่ากันเลย ผ่าลงไปปุ๊บ ออกมาเป็นรูปปึ้ง รูปอะไรเอ่ยรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ เรามาดูต่อนะคะ รูปต่อไป อันนี้เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปอะไร เราก็ทำการผ่าเลยปุ๊บ เอามาดู 1 2 3 ปิ้ง ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะว่ารูปทรงต่างๆนะคะ ก็เกิดจากรูปร่างนะคะที่เป็นรูปเรขาคณิต ซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่ว่ารูปร่างนะคะ ก็จะมีแค่ด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวนะคะ จะมีลักษณะเป็นแค่2มิติ แต่ว่ารูปทรงนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น3มิติ จะมีด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็จะเพิ่มนะคะ ส่วนที่เป็นความหนา ความลึกนะคะ หรือไม่ก็เพิ่มแสงเงาลงไปนะคะทำให้ภาพดูมีมิติสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราไปทำความรู้จักกับรูปร่างแล้วก็รูปทรงเพิ่มกันเลยค่ะ แล้วไปดูสิคะว่าวันนี้ครูจูนจะให้เราทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
รูปร่าง shape คือเส้นรอบนอกของวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็น 2 มิติ มีความกว้างและความยาว ทบทวนอีกครั้งนะคะ มีความกว้าง และความยาว และเป็น 2 มิติค่ะ รูปร่างแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเรขาคณิต และรูปร่างอิสระ 1. รูปร่างธรรมชาติ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่นคน สัตว์ และพืช เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปร่างของเป็ด ผีเสื้อ คน และใบไม้ 2. รูปร่างเรขาคณิต คือรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้น มีโครงสร้างแน่นอน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม และรูปร่างสามเหลี่ยม 3. รูปร่างอิสระ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ ใช้ความรู้สึกที่เป็นเสรี ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม เช่น หยดน้ำ เมฆ และควัน เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปร่างของก้อนเมฆ หยดน้ำ และไฟ รูปทรง form คือการนำเส้นมาประกอบกัน มีลักษณะ 3 มิติ คือความกว้าง ความยาว และความหนาหรือความลึก ทบทวนอีกครั้งนะคะ มีความกว้าง ความยาว และที่เพิ่มขึ้นมาคือความหนาหรือความลึกค่ะ มีลักษณะเป็น 3 มิติ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ รูปทรงธรรมชาติ รูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระ 1. รูปทรงธรรมชาติ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีกฎเกณฑ์แน่นอน และมีโครงสร้างเป็นไปตามธรรมชาติ เช่น รูปทรงของสิ่งมีชีวิต คน สัตว์ และแมลง เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปทรงของคน รูปทรงของผีเสื้อ รูปทรงของสุนัข 2. รูปทรงเรขาคณิต คือรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีลักษณะเป็นเหลี่ยม เป็นมุม โค้งวงกลม หรือเส้นตรง รูปทรงได้ถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานทางทัศนศิลป์ เช่น อาคาร บ้านเรือน โต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น ลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปทรงของบ้าน รูปทรงของโต๊ะ รูปทรงของเก้าอี้ 3. รูปทรงอิสระ คือรูปทรงที่ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว ไม่มีโครงสร้างแน่นอน สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาพแวดล้อมและความเหมาะสม เช่น สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ปากกา รองเท้า เครื่องโทรศัพท์ โซฟา เป็นต้น ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปทรงของปากกา รูปทรงของรองเท้า รูปทรงของโทรศัพท์ และรูปทรงของโซฟา รูปร่างต่างจากรูปทรงอย่างไร เราไปสรุปพร้อมกันนะคะ รูปร่างจะเป็น 2 มิติ มีความกว้างและความยาว ส่วนรูปทรงจะเป็น 3 มิติ คือมีความกว้าง ความยาว และส่วนที่เพิ่มขึ้นมาแตกต่างจากรูปร่างคือความหนาและความลึกค่ะ
เราจะเริ่มจากการตีกรอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ แล้วก็เราก็จะแบ่งช่องนะคะ ให้เป็นทั้งหมด 4 ช่อง แล้วก็ขีดเส้นแนวนอนนะคะ ก็จะได้ช่องทั้งหมด 8 ช่องค่ะ เมื่อได้ช่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดวงกลมนะคะ ช่อง 1 และช่อง 2 จะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็วาดสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็รูปทรงกรวยค่ะ ช่องต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ช่องต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่านี้จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะเพิ่มความหนาเข้าไปนะคะ ก็ให้เด็กๆวาดตามแบบเลยนะคะ แล้วก็ช่องต่อไปนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ เราจะวาดวงรีก่อนนะคะ เราก็ลากเส้นสองข้างลงมา ด้านล่างจะเป็นเส้นโค้ง เรียกว่าทรงกระบอกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการทาสีนะคะ ช่องที่ 1 เราจะทาแบบเรียบๆนะคะ เพราะว่าเป็นรูปร่างนะคะ จะไม่มีมิติอะไร เราก็จะเว้นไปก่อนนะคะ เราจะทาส่วนที่เป็นรูปร่างนะคะ ด้วยสีเพียงสีเดียวนะคะ ทั้งหมดเลย นักเรียนนะคะสามารถเลือกใช้สีนะคะ อะไรก็ได้นะคะ อยากจะทาช่องไหน รูปไหนเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจของนักเรียนเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ รูปร่างต่อไปนะคะ ช่องที่เป็นช่องที่2นะคะของรูปวงกลมนะคะ เราจะทาสีนะคะ โดยการไล่ระดับสีนะคะ แบบที่คุณครูจูนสอนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เราก็จะมาระบายสีไล่สีให้มีความกลมกลืนกันนะคะ โดยจะเริ่มจากสีเข้มนะคะ ก่อนแล้วก็ไล่ไปหาอ่อนนะคะ เราจะกำหนดแสงเงานะคะ ก็คือในส่วนที่ โดนแสงก็จะมีเป็นความสว่างนะคะ เราก็จะใช้สีที่เป็นสีอ่อน แต่ส่วนที่ไม่โดนแสงนะคะ เป็นเงาเราก็จะใช้สีดำนะคะ เป็นส่วนที่เป็นสีเข้มค่ะ เราก็ทาไปเลยนะคะ ซึ่งในวิธีการระบายสีนะคะ แบบให้มีความกลมกลืนกันนะคะ ในสีชอล์กนะคะ เราจะเริ่มจากการทาสีที่เข้มก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยสีไล่ระดับไปตามของสีโทนสีที่เราเลือกเลย นักเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนจะต้องเบามือนะคะ เพื่อลดน้ำหนักของสีลงนะคะ และเราจะเอาสีที่อ่อนกว่านะคะ ทาทับลงไปในส่วนที่เราเบามือ พยายามหมุนสีนะคะ ให้มีความกลมกลืนนะคะ เข้าไปหาสีที่เป็นสีเข้ม แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำหนักมือออกมานะคะ ตามด้วยสีอ่อนหมุนทับลงไปในส่วนที่เราเบามือนะคะ มันก็จะเกิดความกลมกลืนกันค่ะ พยายามนะคะ อย่าเอาฝ่ามือนะคะ ลงไปโดนกับตรงตัวกระดาษหรือตรงสีนะคะ เพราะจะทำให้ผลงานของนักเรียนนะคะ มีรอยดำนะคะ แล้วก็สกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องระวังในการทาสีชอล์กให้ดีเลยค่ะ เมื่อเราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตัดเส้นด้วยดินสอ EE กันค่ะ นักเรียนก็ค่อยๆตัดเส้นนะคะ เพราะว่าการตัดเส้นนะคะ จะทำให้ผลงานนะคะ มีขอบที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ผลงานก็จะออกมาเรียบร้อยสวยงามด้วยค่ะ แล้วก็ตัดให้ครบทุกรูปเลยนะคะ ที่เราได้ระบายไป สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ เราจะเอาความรู้นะคะ เรื่องการระบายสีไล่ระดับสีนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ มาระบายในรูปภาพที่เป็นรูปร่าง ให้เกิดเป็นรูปทรงที่มีมิติ มีความสมจริง มีแสงและเงานะคะ ที่ทำให้ภาพเรขาคณิตนะคะ รูปร่างเรขาคณิตต่างๆ ให้เกิดความชัดเจน สมจริงแล้วก็เหมือนจริงให้มากที่สุดนะคะ โดยการระบายสีชอล์กนะคะ ไล่น้ำหนักแสงและเงานะคะ ให้มีทิศทางของแสงและก็เงาที่ชัดเจนนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพส่งผลงานมาให้คุณครูจูนดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ